มาจับปลาค่อบ่จ้า <laughs> มีอายมีอาย อันนี้จับปลาค่อบ่จ้าเนี่ย
แก้วอีแอมเป็นหยัง
เอาแม่เขาไปทางไหนเนี่ย
แม่อยู่เฮียนบ่ได้ออกจากห้องอยู่
แม่ลงในน้ำเขาป่ะเนี่ย <laughs> ขึมเลยวะ
ยืนแบบสงสัย
ผมบ่นั่นแล้วจะมัน
แกกินไหมขนมแกกินได้ อ่ะกินยังเนี่ยอันนี้ หมกม่วงบ่มีเฮ้ยมีมีด
แก้วนั่นน่ะ
ฮะ
ไปเลยแล้ว
ก็เล่นดิล่ะ นั่นน่ะมีชูชีพอยู่นั่นน่ะ <laughs> พูดอะ ทำบานาพอ ไปเป็นสาวไปเล่นดิล่ะไป ไปเป็นสาวมาไปเล่นมาได้ ไปรับบักม่วงมาไปถึงบักม่วงมาแกไม่มี
แก้ว
ฮะเขามีแก้วเกียร์อะไรบ้าง
ดีจ้ะ